พระอาจารย์ แล้วก็ท่านสมภารเจ้าวัดนี้ตวยนะครับ ขอกราบอนุญาตนะ ลำดับขับขานยามเมื่อมันบ่ตัดของแต๊ ผิดเพี้ยนไปประการใดต้องขอสุมาอภัย เพราะว่าบ่ได้ศึกษาต้นมาก่อน โห แต่คร่าวๆ เปิ้นบอกความมานิดหน้อยนึ่ง แต่ซาบซึ้งในพระเมตตาแห่งพระอาจารย์เฮา ตั้งใจ๋เน่อยุราเน่อ
เจ้า สาธุ ขอหื้อซอจ๋นค่ำ บ่ต้องพลาดต้องพลั้งอะหยังสักอย่าง
ขอไหว้พระเจ้าก่อนเลย โย สันนิสิโน วะระโพธิมูเล มะละ พุทธ ธัมมะ สังฆะ ไตรรัตนะ สักการะอาทูลสา
สาธุ
ต้องไหว้ตวยกั๋น